อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับวันนี้อาจจะมารีวิวช้าไปหน่อยนะสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้นั่นก็คือ คาซิยาสตามจริงคือแพ็คนั้นแทบไม่ได้รีวิวนะคาซิยาสมากับใครบ้างนะผมแทบไม่ได้ลงรีวิวเลยอะ คือเปิดมาเติมมาแทบไม่ได้รีวิวนะและความที่ผมไม่ใน ID หลักผมเปิดไม่ได้นะผมเปิดได้แค่บูตเกตแล้วก็จาร์ดี้อัลบานะใน ID หลักเนาะและ2ตัวนั้นอะยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมารีวิวคาซิยาสให้ก่อนโดยคาซิยาสล่างนี้เนี่ยจะเป็นเข้ามากับแพ็คที่อย่างที่บอกไปนะบูสเกตกับทางด้านจอร์ดี้อัลบาเนาะโดยร่างนี้ผมไม่ได้เปิดได้นะตอนนี้อยู่ใน ID พี่อาร์ตนะก็ขอบคุณพี่อาร์ตนะครับโดย บูทที่แนะนำก็สามารถใส่ได้เลยนะบูทไหนก็ได้นะที่มันเป็นบูท goalkeeper ก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นบูท goalkeeper ก็ได้คือโกลมีแค่2บูทใส่อันไหนก็ได้ครับอยู่ที่เราชอบเลยนะครับผม นะแล้วก็มาดูแนวทางการอัพนะผมอาจจะอัพคาซิยาสเป็นประมาณนี้นะครับ4 0 11 19นะครับที่ผมอัพไปนะก็สามารถไปอัพกันตามได้นะตัน105นะครับสำหรับคาซิยาร่างนี้เป็นอายุ19เองนะโดยมีส่วนสูงถึง185ครับอายุ19นะครับผมถนัดเท้าซ้ายนะเล่นกับสโมสรมาดริดเลยนะอายุ19มาในสไตล์ attacking goalkeeper นะครับเป็นโกที่ออกมาตัดเกมเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะคาซิยาสนะเป็นตัวที่ AI ดีอยู่แล้วนะ overall ก่อน boost นะครับ99 boost แล้ว105มาดูค่าพลัง สำคัญกว่าผู้รักษาประตูก่อนค่าพลังจ่ายบอลสั้นบอลยาวนะ57 57เท่ากันเลยนะครับผม มีค่าพลังนะครับเนี่ยผู้รักษาประตูนะฮะ99 90 94 97 97นะการยืนตำแหน่งอะไรเงี้ย reflex อย่างนี้นะครับการปัดบอลการรับลูกก็อยู่ที่ประมาณ90 94นะแล้วก็ค่าพลัง ผู้รักษาประตู99นะครับผมมีจัมป์94เลยนะความแข็งแกร่ง74นะครับ kicking power 70นะครับผม แล้วก็ stamina 62นะแล้วก็ใช้รองเท้า medium นะ skill ที่ได้มาก็จะเป็นพวก skill goalkeeper นะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมอาจจะเป็น fighting spirit ก็ได้โกที่มี fighting spirit ส่วนตัวผมว่ามันเล่นได้ดีเวลาโดนจังหวะกดดันหน้ากรอบเขตโทษอะไรเงี้ยมีจังหวะโดนส่องอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มคาซิยาสกันดีกว่าว่าจะเหนียวหรือจะหนุบขนาดไหนนะไปชมกันเลยครับผมมาส่องฟอร์มคาซิยาสครับลูกแรกลูมินิเก้หลุดมาลูกแบบนี้ก็พูดกันตรงๆว่ามันใครมันก็มีโอกาสที่จะเข้าได้นะอันนี้ก็ตัดมาให้เป็นไฮไลท์เนาะเราไม่ได้อวยมากเกินไปนะช็อตแบบนี้ก็โดนกันได้นะโดนกันได้ ผมว่าตำแหน่งพวกนี้มันต้องเล่นนานๆนะครับถึงจะบอกได้นะมันเหนียวไม่เหนียวช็อตเซฟก็มีนะแต่หลายคนคอมเมนต์มาพี่คาซิยาสผม ตรงเป็นตุงเลยพี่ตรงเป็นตุงเลยอะไรเงี้ยแต่ผมสำหรับผมว่ามันต้องแบบฝึกเลเวลเก็บเลเวลก่อนนะสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูเล่นขึ้นสัก100กว่าแมตช์ก่อนนะถึงจะแบบตัดสินใจได้ว่าเอ้ยตัวนี้สามารถยืนเฝ้าเสากับของเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่การออกมาตัดเกมของคาซิยาสผมถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะมีจังหวะที่ออกมาตัดเกมหรือว่าตัดบอลอะไรเงี้ย หน้ากรอบเขตโทษได้ดีมากๆแล้วก็มีปฏิกิริยาที่ดีนะแต่ข้อเสียผมว่าช่วงตัวแกสั้นไปนะลูกบางลูกที่รู้สึกว่าห่างตัวแบบเนี้ยก็ แทบจะตรงเป็นตุงเหมือนกันนะครับแต่ ผมว่าก็ยังมีคนใช้งานอยู่นะสำหรับคาซิยาสผมว่าเป็นโกที่ AI ดีที่สุดในเกมแล้วแต่ว่าข้อเสียคือ ช่วงตัวมันสั้นแค่นั้นเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเดี๋ยวเราตัดเกรดครับคาซิยาสร่างนี้ผมให้ประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงครับกับคาซิยาสร่างนี้ส่วนตัวผมว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องปรับตัวหน่อยนะแพ็คเพิ่งออกไปก็รอเล่นสัก100กว่าแมตช์ก่อนก็ได้ถึงจะแบบว่าตอบได้ว่าเหนียวไม่เหนียวนะส่วนตัวผมว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วกันในสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะเป็นตำแหน่งที่หลายคนบอกตัวนี้เหนียวตัวนี้ไม่เหนียวตัวนี้เหนียวตัวนี้ไม่เหนียวตัวนี้เหนียวมากตัวนี้ผมตรงเป็นตุงอะไรเงี้ย มันเป็นตำแหน่งที่แบบว่าถ้าเถียงกันก็เถียงกันได้ทั้งวันนะในการใช้งานหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมว่าไม่แย่ครับใครที่ชอบผู้รักษาประตู ขาสั้น <laughs> ตัวสั้นนะครับก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าค่าพลังการยืนตำแหน่งค่าพลัง reflex ดีๆก็สามารถใช้งานได้แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมชอบประตูตัวยาวๆนะครับอะไรเงี้ย ลูกการรับบอลปัดบอลเนี่ยทำได้ดีเนี่ยแต่จังหวะแบบว่าจ่อๆก็มีเข้าบ้างนะครับด้วยความเป็น ตัวผู้รักษาประตูตัวสั้นเนาะมีจังหวะโดนปั่นอะไรเงี้ยก็มีโดนเข้าบ้าง แต่มันก็มีทดแทนเรื่องแบบลูกเลียดลูกอะไรเงี้ยที่ทำได้ดีนะครับสำหรับคาซิยัสนะครับส่วนตัวผมว่าไม่แย่เลยนะสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ขอไม่ตัดเกรดแล้วกันในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะก็ใช้งานก็ได้ใครเปิดได้ก็ใช้งานก็ได้อาจจะไว้เป็นตัวหลักหรือตัวสำรองก็ได้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าเรามีมือหนึ่งในใจคนไหนนะเพราะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่ต้องเลือกได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถมีใครมาทดแทนได้นะอยู่ที่ว่าเราชอบหรือเปล่านะในตำแหน่งนี้ว่าเอ้ยตัวนี้เข้ามือแล้วหรือเปล่าตัวนี้เราไว้ใจหรือเปล่าในการเฝ้าเสาให้เรานะครับเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆตำแหน่งหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวคาซิยัสก็ดูภาพรวมแล้วก็โอเคครับไม่ได้แย่ขนาดตรงเป็นตุงขนาดนั้นก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม